นักท่องเที่ยวหลงป่าที่ภูสอยดาวจังหวัดอุตรดิตถ์ทั้งเจ้าหน้าที่อุทยานแล้วก็ทหารพรานต่างเร่งมือกันค้นหาอย่างเต็มที่เลยครับ ก็เป็นวันเดียวกันนะครับกับที่ผมจะต้องมาที่ภูสอยดาว เพื่อที่จะมาเดินป่าพอดีเลยครับ ในระหว่างทางที่เพื่อนๆเดินไปไม่ต้องกังวลเรื่องการหลงป่าเลยนะครับ เพราะว่าจะมีเจ้าหน้าที่ทีมค้นหานะครับพร้อมกับสุดยอดสุนัขดมกลิ่นนะครับตลอดเส้นทางที่เพื่อนๆได้เดินไปเลยนะครับตลอดเส้นทางที่เราเดินทางมานะครับก็จะเป็นเส้นทางเรียบสลับกับทางชัน พอให้เราได้มีเวลาได้พัก แต่พอมาถึงเนินมรณะ 1.5 กิโลสุดท้าย เราจะต้องเดินไปสู่จุดที่สูงที่สุดคือยอดเขาตรงนู้นเลยครับเพื่อนๆ ขอบอกเอาไว้ก่อนเลยนะครับสำหรับเพื่อนๆที่คิดจะมาจะต้องเตรียมร่างกายให้พร้อม โดยเฉพาะคนที่ไม่คิดจะจ้างลูกหาบแบบผม แต่พอมาถึงแล้วนะครับก็จะมาถึงลานสนนะครับเหนือระดับน้ำทะเล 1,633 เมตรครับบริเวณตรงนี้ก็จะเป็นลานหญ้านะครับกว้างๆ ถ้าหากว่าเพื่อนๆมาถูกช่วงนะครับก็จะมีดอกหงอนนาคนะครับบานเต็มภูเขาให้กับเพื่อนๆได้ถ่ายรูปเลยครับช่วงที่ผมมาเนี่ยนะครับเป็นช่วงเปิดป่าพอดีเลยครับก็จะได้เป็นวิวทุ่งหญ้าสีทองแบบนี้ พอถึงเช้าอีกวันหนึ่งนะครับก็จะพบกับอากาศหนาวๆนะครับพร้อมหมอกหนาๆมาเสิร์ฟให้เพื่อนๆถึงหน้าเต็นท์เลยครับสำหรับเพื่อนๆคนไหนนะครับที่ชอบการถ่ายรูปผมรับประกันได้เลยนะครับว่าเพื่อนๆจะได้มุมสวยๆมุม unseen กลับไปอย่างแน่นอนนะครับและอีกอย่างหนึ่งนะครับที่เป็นความสุขของคนเดินป่าคือการได้พิชิต หากว่าเพื่อนๆว่างๆเรามาจอยทริปกันนะครับ